ถึงเพื่อนๆนะครับที่สั่งซื้อสินค้าของหม่ำโมเดลไปเนี่ย เวลาแกะสินค้านะครับผมรบกวนถ่ายคลิปตอนแกะไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ ช่วยตรวจลังให้เรียบร้อยนะครับพอดีตอนนี้มีปัญหาเกิดขึ้นก็คือว่า ทางเพื่อนๆที่สั่งไปนะครับผมเขาสั่งรถ แล้วก็สติกเกอร์ไปนะครับ แต่ว่าเขาบอกว่าไม่มีสติกเกอร์ นะครับทางร้านก็ขอให้ส่งคลิปเขาก็ส่งมาให้แล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็คือยัง ขาดหลักฐานก็คือผมต้องการให้ฉีกลังนะครับ ฉีกลังให้ละเอียดเลยนะครับ ดูตามใต้ซอกต่างๆนะครับ เนื่องจากว่าบางครั้งนะครับสินค้าเนี่ย มันอาจจะไปหลุดอยู่ตามซอกตามหลืบได้นะครับ เพราะว่า ตอนที่ทางร้านส่งสินค้าไปนะครับ มันจะไปผ่านเครื่องคัดแยกนะครับของทางขนส่งเนี่ย เลื่อนสายพานนะครับ มันก็จะมีการสั่นอะไรประมาณนี้นะครับ นี่นะครับทำให้สินค้าเนี่ยบางทีมัน แทรกอยู่ตามจุดต่างๆได้นะครับนี่ครับ เราไปขึ้นสายพานคัดแยกสินค้านะครับขนส่ง มันจะสั่นอยู่แบบนี้เป็นบางทีเป็นชั่วโมงนะครับ เพราะว่าสายพานเขาต้อง โอ้สินค้าวันหนึ่งเป็นล้านชิ้นนะครับ ของบริษัท อย่างบริษัทสีเหลืองนะครับถ้าเท่าที่ผมทราบมา มันทำให้สินค้านะครับ มันจะไหลไป นะครับ อย่างอย่างเงี้ยนะครับ อย่างตัวอย่างที่ผมให้ดูนะครับ นี่คือ แกะออกมาเนี่ย เพื่อนๆเห็นไหมครับว่า แค่ดูแค่นี้ครับ มัน มันไม่พอนะครับผมเพราะว่าอะไรรู้ไหม นี่มันมีซอกอย่างนี้อยู่ เห็นไหม เนี่ย นี่คือตัวอย่างครับที่สติกเกอร์มันจะเข้ามาแอบอยู่ได้นะครับ เพราะว่า ตอนที่ส่งไปเนี่ยอ่ะผมมีรถหนึ่งคันใช่ไหมครับกรณีที่ใช้ลังเบอร์นี้เนี่ยก็คือเป็นลังที่สำหรับส่งรถ บางครั้งอ่ะสติกเกอร์มันอยู่บนตัวรถนะครับ ผมจะวางไว้บนตัวรถ แล้วก็มันอาจจะ โดนเครื่องสั่นนะครับ มันก็จะเนี่ยครับมันจะสั่นไปตามจุดต่างๆ แล้วมันก็อาจจะ เสียบเข้าไปในรูแบบนี้นะครับ หรือไม่ก็รูนี้นะครับ ได้ง่ายนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยถ้าดูแบบนี้เนี่ย จะไม่เห็นเลยว่ามันมีสติกเกอร์อยู่เห็นไหมครับ ทุกคนฉีกดูให้ละเอียดนะเนี่ยฉีกออกมาเลยครับว่ามันอยู่ตรงไหนหรือเปล่านะครับ เคยเจอหนักสุดนะครับ มันก็แทรกออกออกไปตรงนี้ครับ แทรกออกไปเลยนะครับ เพราะว่า ขนส่งเนี่ยทำกล่องบุบ ก็มีนะครับ แล้วพอกล่องบุบนะครับ ฝาตรงนี้มันก็จะปรินะครับ เพราะว่าเขาไปวางซ้อนหนักๆเข้าเนี่ย ปริจนเทปกาวหลุดแล้วหลุดร่วงออกไปอย่างเงี้ย ก็เป็นไปได้นะครับผม ซึ่งทางร้านไม่ได้มีเจตนาจะโกงใครนะครับ เราดูแลลูกค้าเพื่อนๆทุกคนนะครับ เหมือนเพื่อนเราจริงๆมาตลอดนะครับผม ดังนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนเข้าใจหม่ำโมเดลนะครับ เนี่ยครับเห็นไหม เนี่ย เนี่ยถ้าคุณแกะออกมาแล้วคุณบอกว่าสินค้าไม่ครบนะครับ มันไม่พอนะครับ ผมต้องขอความกรุณานะครับ ช่วยเปิดดูตรงนี้นะครับว่ามีหรือเปล่า เนี่ยเอาจริงๆกรีดเลยครับ กรีดตรงนี้ด้วยเลยนะครับ เพื่อดูว่ามันไปหลุดอยู่ตรงไหนไหม นะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลารับสินค้าดูให้ละเอียดนะครับ เนี่ยถ้าผมไม่ทำ ทุกคนจะทราบไหมถามจริงเนี่ยแบบนี้นะครับ เห็นไหม ดูแค่นี้มันยังไม่พอนะครับ คุณต้องฉีกออกมาทั้งหมดเลยนะครับ ก็ตอนนี้ลูกค้าท่านนั้นเขาก็ให้คะแนนร้านค้าหนึ่งดาวไปแล้วนะครับ ให้ คะแนนร้านค้าหนึ่งดาวสองชิ้นเขาสั่งสองชิ้นนะครับเขาได้รับ เขาแจ้งว่าได้รับลดไปแล้วก็ ขาดสติกเกอร์ตัวนี้แต่ว่าเขาไว้ร้านค้าเนี่ยหนึ่งดาวนะครับ ก็คือ ตอนนี้ร้านค้าเหมือน โดนหักคะแนนไปแล้วครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ไม่ไม่โกรธเคืองครับ ถือว่า เข้าใจอารมณ์เขานะครับ แต่ว่าถ้าถ้าเขามาดูคลิปนี้นะครับ ให้ไปทำอย่างที่ผมบอกนะครับ ผม ไปฉีกลังดูครับลังใต้นี้นะครับ ไปฉีกดู อ่าเพราะว่าผมไม่ได้ใส่ซองน้ำตาลให้นะครับ เพราะว่า ใส่ซองไปเนี่ย มันก็เข้าไปได้ครับ เพราะว่าซองมันก็เล็กบางเหมือนกันนะครับ แล้วก็เพื่อเป็นการลดอ่าลดต้นทุนนะครับ ลดต้นทุนของสินค้าเนี่ย ถ้าผมใส่ถุงหรือว่าใส่ซองเข้าไปนะครับ ผมต้องบวกราคาเพิ่มอีกนะครับ ลูกค้าก็ต้องจ่ายแพงขึ้นนะครับ ซึ่งผมมองว่ามันไม่ยุติธรรมนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมมองว่าสติกเกอร์เนี่ยมันเป็นสติกเกอร์กันน้ำนะครับ มันอยู่ได้ด้วยตัวของมันเองนะ มันไม่เสียหาย ยังไม่เคยมีนะครับที่เสียหาย ถ้าใครเจอก็แจ้งมาได้นะครับ ดังนั้นนะครับ ถึงลูกค้าย้ำนะครับ ย้ำว่า ฉีกนะครับ ฉีกออกมาดูให้หมดนะครับ เห็นไหมเนี่ย ไปแอบอยู่อย่างเงี้ยใครจะไปรู้นะครับใช่ไหมผมเองก็ไม่รู้นะ ดังนั้นเนี่ยเวลาผมสั่งของจากที่ไหนผมก็จะฉีกออกหมดนะครับ เนี่ยเปิดออกมาเลยเห็นไหมมันแอบได้ครับ มันแผ่นใหญ่ก็จริงแต่มันลังมันใหญ่กว่านะครับเนี่ยเห็นไหม ครับ ก็ฝากถึงเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยังไงก็ยัง ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนหม่ำโมเดลนะครับ ส่วนคะแนนความพึงพอใจนะครับ ใครจะว่าแพงไปให้หนึ่งดาว ใครบอกว่าของไม่ครบให้หนึ่งดาวก็ไม่ว่ากันนะครับ ผมไม่เคยประจานใครนะครับ แต่ก็อยากให้เข้าใจทางร้านไว้ด้วยนะครับผม แล้วก็ฝากถึงทุกคนนะครับ ฉีกลังดูให้ละเอียดนะครับ ขอบคุณมากครับ